สวัสดีค่ะ ชาว Kwan Phawa ทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับจังหวัดลพบุรี ชื่อเรื่องว่าไปอยู่กับพี่นะเต้ย เมื่อคู่หมั้นที่เสียชีวิตไปมาทวงคำมั่นสัญญา เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา ขณะนั้นเต้ยกำลังจะเรียนหนังสืออยู่ แต่ปิดเทอมก็เลยกลับบ้านมาที่จังหวัดลพบุรี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเกิดนี่แหละ เต้ยก็ใช้ชีวิตตามปกติจนวันหนึ่งคือวันที่ครบรอบกับแฟนเก่าที่เสียชีวิตไป ย้อนเหตุการณ์ไปนั้นก็คือ เมื่อหลายปีก่อนเต้ยคบกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งบ้านเขาอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของเต้ย และญาติผู้ใหญ่ก็รู้จักกันสนิทสนมกันดีทั้งสองฝ่าย ก็ให้คำมั่นสัญญากันว่า เมื่อไหร่ที่เต้ยเรียนจบจะให้เด็กทั้งคู่มั่นกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อแฟนของเต้ยได้ไปฉลองวันปีใหม่กับเพื่อนที่ผับแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถชน รถของแฟนเต้ยชนกับรถแท็กซี่ สภาพของรถแฟนเต้ยดูไม่ได้เลย ซึ่งแฟนของเต้ยก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนั่นแหละ ในเวลานั้นเต้ยอยู่ที่บ้านเลยไม่ได้รับรู้ข่าวว่าพี่เจมส์เป็นยังไงบ้าง มารู้เรื่องก็ตอนเช้าวันที่1มกราคม เต้ยรู้ข่าวจากทางบ้านของเจมส์ แม่ของเจมส์ได้บอกกับเต้ยที่หน้าบ้านว่า เจมส์ไปแล้วนะเต้ย เต้ยได้ฟังข่าวก็ยืนแทบไม่ไหว เพราะเป็นคนที่รักกันมานาน และครั้งนี้เป็นการจากไปแบบกระทันหัน เต้ยเสียใจมาก คืนนั้นเลยไม่ได้ไปช่วยงานศพ ได้แต่นอนเสียใจอยู่ที่บ้าน เวลาประมาณตีสอง เต้ยก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะเสียงหมาหอนลั่นซอย ที่ปลายเตียงของเต้ยจะมีกระจกบานใหญ่อยู่หนึ่งบาน ที่เอาไว้แต่งตัว พอเต้ยลืมตาตื่นขึ้นมา ในขณะที่ยังนอนอยู่ สิ่งแรกที่เห็นก็คือกระจก แต่ว่าเงาในกระจกนั้นเต้ยไม่ได้กำลังนอนอยู่บนเตียงคนเดียว มีเงาของพี่เจมมายืนอยู่ข้างๆหัวนอนด้วย ยืนอยู่อย่างนั้นสักพัก แล้วค่อยๆทรุดตัวลงนอนข้างๆ หมอนที่เต้ยหนุนอยู่ เต้ยทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นอนตัวแข็งและค่อยๆร้องไห้ออกมา หลับตาลง พยายามหลับตาจนถึงตอนเช้า พอรุ่งเช้า เต้ยก็ไปหาแม่ของเจมส์ที่บ้านตรงข้าม แม่ของเจมส์ได้ฟังก็ร้องไห้ ที่ลูกชายจากไปเร็ว และก็ยังอยู่ในช่วงของงานศพ คืนนั้นเป็นงานสวดศพคืนที่2 เต้ยก็ไปช่วยงานจนวันสุดท้าย หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก จนเวลาล่วงเลยผ่านมาถึงวันครบรอบที่สัญญากันไว้ว่า เวลาที่ผ่านไปเป็นปีทำให้เต้ยลืมวันที่ครบรอบสัญญาเก่า ค่ำวันนั้นเต้ยนั่งเล่นคอมตามปกติที่ชั้นล่าง มีพี่ข้างบ้านทักกับน้องของเต้ยว่า อ้าว เดี๋ยวนี้พี่แกพาแฟนมาเฝ้าถึงหน้าบ้านเลยเหรอ น้องของเต้ยได้ฟังงั้นก็ถึงกับอึ้งไปเลย แต่ก็ตอบกลับไปว่า ตอนนี้พี่เต้ยนั่งอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้ในบ้านไม่มีผู้ชายเลย ตลอดเวลาที่เต้ยใช้ชีวิตช่วงปิดเทอมอยู่ที่ลพบุรี จะมีแต่คนทักว่ามีผู้ชายตามมาด้วยตลอด คนเหล่านั้นที่ทักก็จะพูดเป็นลักษณะเดียวกันว่า มีรูปร่างใหญ่ ผิวคล้ำ อ้วน ซึ่งตรงกับพี่เจมส์เลย เต้ยได้ฟังก็ตกใจอยู่บ้าง ใจหนึ่งก็คิดว่าพี่เจมส์น่าจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นห่วงหรือตามคอยดูอยู่ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เต้ยเปลี่ยนความคิดก็เกิดขึ้น คืนนั้นเต้ยนอนอยู่กับน้องสาวที่บ้านแค่2คน ในตอนนั้นพ่อกับแม่ยังไม่กลับบ้าน ก็นอนคุยเล่นกันตามปกติ สักพักเต้ยก็เผลอหลับไป ซึ่งเต้ยฝันถึงพี่เจมมาชวนไปอยู่ด้วย ในฝันเต้ยปฏิเสธและร้องไห้หนักมาก แต่พี่เจมก็ดึงแขนเต้ยเพื่อจะเอาไปอยู่ด้วย รอบๆตัวในความฝันนั้นมืดสนิทมาก สักพักพ่อกับแม่ของเต้ยก็กลับมาบ้าน ทั้งคู่ได้ยินเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคุยกัน ด้วยความสงสัย พ่อเลยเปิดประตูเข้าไปดู แต่ไม่เจออะไร นอกจากเต้ยกับน้องที่หลับสนิทอยู่ เพียงแต่ว่าเต้ยนั้นกำลังพูดอะไรบางอย่างว่าไม่ ไม่ไป เต้ยไม่ไป พ่อเลยเรียกแม่มาดู และทั้งสองคนก็ได้ยินเต้ยพูดว่า พี่เจมส์ เต้ยไม่ไป เต้ยขอร้อง อย่ามายุ่งกับเต้ยอีกเลย พ่อกับแม่ก็พอจะเดาออกว่าเต้ยฝันถึงอะไร ทั้งคู่พยายามปลุกเต้ย แต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผล เต้ยยังคงหลับร้องไห้และพูดซ้ำๆว่าไม่ไป ไม่ไป พ่อของเต้ยคิดอะไรไม่ออกก็เลยโทรหาคุณอาที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน ซึ่งอาคนนี้ได้บูชารักกับโยมเอาไว้ด้วย ก็เลยขอปรึกษาดู คุณอาก็รีบมาที่บ้านขึ้นไปที่ห้องของเต้ย คุณอาเล่าให้ฟังภายหลังว่า ทันทีที่มาถึงหน้าบ้าน ประตูมองมาในห้องก็เห็นเงาดำของชายร่างใหญ่ ยืนอยู่บนหัวนอนของเต้ยจ้องมาที่อา ด้วยดวงตานั้นแสดงถึงความโกรธไม่พอใจ คุณอามาก อาถึงกับขนหัวลุก แต่ก็รีบตั้งสติบอกพี่ชายอีกคนให้ช่วยกันรีบอุ้มเต้ยออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด แต่ก็เกิดเรื่องที่น่าแปลก เต้ยนั้นตัวเล็กนิดเดียว แต่ผู้ชายตัวใหญ่สองคนกลับอุ้มเต้ยไม่ขึ้น ต้องออกแรงอยู่นาน แล้วอากับพี่ชายก็อุ้มเต้ยขึ้นไปนอนที่กระบะของรถปิกอัพอีกคัน เพื่อพาเต้ยไปนอนพักที่บ้านของคุณอาก่อน ขณะที่พี่เป็นคนขับ คุณอาก็นั่งประคองเต้ยอยู่ที่หลังกระบะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณอาเห็นชายร่างใหญ่คนเดิมวิ่งออกมาจากบ้านของเต้ย วิ่งใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนถึงรถกระบะอยู่แล้ว ทำได้แต่ตะโกนให้พี่ขับรถเร็วขึ้น แต่ชายคนนั้นก็เร่งฝีเท้ามาใกล้กับรถแค่ไม่กี่เมตร พอรถมาถึงบ้านของคุณอา ก็รีบอุ้มเต้ยขึ้นไปนอนที่บ้านก่อน แล้วเอาสร้อยพระมาสวมที่คอเต้ยไว้ สักพักเต้ยก็ได้สติแล้วค่อยๆรู้สึกตัว ฟื้นขึ้นมา เริ่มเล่าความฝันให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นฟัง ว่าพี่เจมส์พยายามชวนเต้ยไปอยู่ด้วย พอปฏิเสธไป พี่เจมส์ก็พยายามฉุดกระชากลากถูเต้ยในฝัน คืนนั้นเต้ยต้องนอนที่บ้านคุณอาในการหวาดกลัวหัวขนลุกอยู่ตลอดคืน ตอนเช้าแม่ก็พาเต้ยไปทำบุญให้พี่เจมส์พร้อมทั้งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หลังจากนั้นพระก็บอกอีกว่าต้องทำบุญให้เขาบ่อยๆ เขาแค่มาทวงคำมั่นสัญญาก็เท่านั้นเอง หลังจากวันนั้นเต้ยก็หมั่นทำบุญให้พี่เจมส์เป็นประจำ จนทุกวันนี้ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังประทับใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าของวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Kwan Phawa แล้วก็อย่าลืมส่งต่อความน่ากลัวให้กับเพื่อนของท่านฟังก่อนนอนด้วยนะคะ วันนี้ Kwan Phawa ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีค่ะ